ณิชา ณัฏฐณิชาเคลื่อนไหวแล้ว หลังโตโน่เตรียมว่ายข้ามโขง ความตั้งใจดีของหนุ่มโตโน่ภาคินนั้น ดันเจอดราม่าและคนออกมาวิจารณ์กันอย่างมากค่ะ หลังจากตั้งใจเตรียมว่ายน้ำแม่น้ำโขงไปกลับไทยลาว 15 กิโลเมตร ในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลไทยลาว ว่าจะเป็นภาระกับคนอื่น รวมถึงเสียงที่เป็นห่วงว่าช่วงนี้หน้ามรสุมมันอันตราย อยากให้โตโน่ชะลอเรื่องนี้ลงไปก่อน ล่าสุดกระแสเรื่องนี้เป็นแฮชแท็กโตโน่แฟนสาวของโตโน่ว่าไม่ห่วงเลยเหรอ น่าจะช่วยช่วยกันห้ามหน่อย ในขณะที่อีกฝั่งเป็นแฟนๆของณิชา และโตโน่ก็ออกมาตอบแทนว่า คิดว่าณิชาเองก็น่าจะมีการพูดคุยไปบ้างแล้ว เห็นได้จากตอนที่โตโน่ฝึกหนักจนเข้าโรงพยาบาล ณิชาก็ตัดพ้อลงแคปชั่นว่า หายไวๆนะ เข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อย ว่าเขาฝึกว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ต ออกกำลังกาย ทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้าง สักหนึ่งวันก็ยังดี ซึ่งการที่เราเอาตัวเราไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด คือเราต้องดูแลตัวเราเองให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำเพื่อคนอื่นต่ออย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่2แล้ว ที่โตโน่คิดว่าตัวเองไหว แต่ร่างเขาขอพักบ้าง หายไวๆแล้วไปลุยต่อกัน แบบ balance ตัวเองดีๆ แต่เพราะเจตนาของอีกฝ่าย คือมุ่งมั่นตั้งใจดี คนห่วงเลยอยากทำให้แค่ให้กำลังใจและ support เท่านั้น โดยหนุ่มโตโน่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ณิชาก็เป็นห่วง โน่ใช้ร่างกายเยอะ กลัวไม่ไหว เวลาเรารักใครสักคนจริงๆ เราจะทุ่มเทใช่ไหม ผมรักนครพนม ผมรักท่าแค ผมรักคุณหมอ คุณพยาบาล ผมรักประเทศ ดังนั้นถามว่าหนักไหม เกินตัวไหม เกินตัวครับ แต่เรารักเขาไม่ใช่หรอ ถ้าเรารักเขาคงไม่เอาเราไปพูดใช่ไหม เขาคงต้องลงมือทำให้เห็นด้วยใช่ไหม ผมเลยใช้การกระทำในทางที่ผมถนัด มาชวนให้ทุกคนลงมือทำด้วยกัน ซึ่งงานในครั้งนี้ณิชาไปรำด้วยครับ มีหลายคนมีณิชา ไข่มุก ฮาน่า นักแสดงจากหลายช่อง หลายค่าย วันจริงจะมีชาวบ้านมาสอนการรำให้ครับ พอน้องณิชามา support เราแบบนี้ เรารู้สึกยังไงบ้าง ชื่นใจครับ ผมอยากจะขอบคุณณิชามาก คอย support เสมอ ภารกิจต่างๆ ทุกสิ่งที่เราทำมันหนักทั้งนั้นเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ